โอเคครับ สวัสดีครับผม พบกับผม CB เกมอะไรก็สนุกนะครับ วันนี้นะครับ เราก็จะมาสุ่มตู้ เจ้า นี่นะครับ ผมอยากได้นะครับตัวของเจ้าพิชเชอร์นะ อันนี้มาสุ่มเลยนะครับ มาเปิดมาครับ ปึ๊บ ตุ้มนะครับ ไม่ใช่นะครับผม ตัวที่สองครับ หนึ่ง สอง ปึ๊บ ตุ้มนะครับ โอ้ย ออกกำลังกายสลีโอ้โห อย่างเกลือนะครับ ปั๊บ ไปต่อ ตอนแรกว่าจะเก็บโคตรถึงโคตรมืดโคตรแสงนะครับ แต่ว่า ขี้เกียจนะครับ ดูจากทรงคงไม่ได้ตัวที่เราต้องการนะครับ ก็เลยกดนะครับ หมูนักข่าว โอ้โห มาทำไม ผมอยากได้ตัวรี skill มากๆนะครับ ถ้าได้มาทีผมเกิดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่ามันจะให้เราหรือเปล่านะครับ มาครับ คือตุ้ม โอ้โห กล่องข้าว เยี่ยมจริงๆ เยี่ยมมากนะครับ กล่องข้าว <laughs> กล่องข้าวไอ้สัส น่าเบื่อชิบเลย ทำไมเกลือจังเลย เอาไม้หน่อยนะ ข้อหนึ่ง สอง สาม หูตุ้ม <sighs> ไม่มานะครับ หนึ่ง สอง มาเถอะขอร้องมาเถอะมาเถอะตุ้ม ไม่มาครับ อย่าหักคอเจียมมากตอนนี้ เฮ้ย ให้น้อย ตัวรี skill อ่ะ ขออยากได้ ขอหน่อยตัวนึง มันต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนแน่ๆเลยอ่ะ เดี๋ยวลองกดอีกสักใบสิ บอสออกกำลังกาย มาทำไม แต่ก็ใช้ได้อยู่ใน stage วิ่งอ่ะ <sighs> อ่ะ เฮ้ย มาแล้วตัวหนึ่ง แต่ไม่ใช่ตัวที่เราต้องการนะครับ เอาไงดี เฮ้ย ครับ อ่ะ ออกดีกว่านะครับ ออกเข้าใหม่นะครับ ผมว่าผมออกเข้าใหม่ดีกว่านะครับ ตู้มันอาจจะบั๊กนะ โอเค เดี๋ยวเราออกเข้าใหม่แป๊บนึงนะครับ ตึ๊บ ออกเข้าใหม่เลยนะครับ โอเค ดูนะครับ เปิดมาจะเป็นยังไงนะครับ เค็มมาก โอ้โห ดาวตกก็ไม่ได้นะครับ อีเวนต์ดาวตกผมก็ไม่ได้นะ ไม่ได้ไอ้ ดาวตกสีรุ้งสักก้อนเลย ผมได้แต่สีเงิน สีเงินกับสีดำอะ แย่มากนะครับ ไม่ให้เลยอะ คือไม่ให้ผมลุ้นเลยว่าผมจะได้หรือเปล่า แย่มากๆนะครับ โอ้โห อย่างแย่ โอเคนะครับ ไปกันต่อนะครับ 1 2 ฮึบ เปิด โอ้ ผมเบื่อนะ ไม่ต้องลุ้นแล้วนะครับ กดเลยนะครับ ผมเริ่มขี้เกียจแล้วนะครับ ลุ้นไปรู้สึกว่าจะไม่ได้แล้วตอนนี้ แต่เพื่อเป็นการเอาสุดให้ทุกคนได้ดูนะครับ เราจะกดไปเรื่อยๆนะครับ ถึงไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ ให้ทุกคนดูว่าตู้นี้มันเกลือแค่ไหนนะครับ กดไปเรื่อยๆนะครับ ให้ทุกคนรู้ว่าตู้นี้มันเกลือแค่ไหน มัชเมลโล่ มาทำไมเอ่ย ฮะ ไปปิ้งมัชเมลโล่ขายนู่นไป โอ้ ไม่ได้แล้ว ยังเหนื่อยนะครับ กำลังใจหายหมดเลยนะ จะเล่นเกมนี้ต่อนะครับ มา กดไปเลยครับ ไม่ต้องลุ้นนะครับ กดไปเรื่อยๆเลยนะครับ เสร็จ ตอนแรกตกใจนะ นึกว่าจะเป็นไอ้นั้น แซลลี่ ไอ้พิชเชอร์ ไม่ต้องลุ้นครับ กดเลยนะครับ ไม่ได้อีกแล้วนะครับ ผมขี้เกียจแล้วนะ กดรัวๆเลยนะครับ กดครับ โอ้ โห กดอีก มา ฮึบ ตูม นักข่าวมาอีกหนึ่ง เหลือ10ใบแล้วนะครับ อีกสักรอบนะครับ เราก็จะเก็บไว้5ใบนะ พิชเชอร์ไม่มาเลยนะครับ อย่างเสียดายนะครับ ตัวอย่างดีเลยนะครับ มันไม่มานะ โอเค ใบสุดท้ายนะครับ จะมาไหม อันนี้ขอลุ้นหน่อยนะครับ 1 2 กัด ชา ดาวินชีครับ เยี่ยม เยี่ยมมากๆนะครับ ไม่ได้แล้วนะครับ ตัว re skill นะครับ ขอดูอัตรา rate drop เลย โอ้อย่างน้อยอ่ะ ได้บอสดิสโก้มานะครับ ตัวมันก็ไม่ได้ดีอะไรมากนะครับ อย่างท้อเลยนะครับ อย่างน้อยๆก็ให้ได้ตัวนี้บ้างนะครับ ธาตุแสงกับมืดนะ อ๋อครับ เรารู้แล้วนะครับว่าตู้มันเกลือแค่ไหนนะครับ โอเค ได้ดาวินชีมาก็ดีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการใส่ไปได้2ทีมเลยนะครับ ให้ตัวมันแบบเรียกไวๆนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ยัดกบไปเลยนะครับ4ตัวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนที่ อันนี้เลยนะครับ ว่าเราจะได้เท่าไหร่นะ ว่าเราจะอัพมันเลยได้หรือเปล่านะครับ ก็ขาดรูนแห่งความอุตสาหะอยู่นะครับ แปลกๆ รู้สึกแปลกๆกับรูนอุตสาหะ ฉันอุตส่าห์เก็บตั๋วมาตั้งเยอะตั้งแยะ เพื่อจะเอามาสุ่มตัวรีสกิล แต่ก็ไม่ได้ โอเคครับ ขอตัดภาพไปตอนที่ เราฟาร์มเสร็จเลย ก็ฟาร์มมาได้ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้อะไรเลยนะครับสำหรับการเล่นในครั้งนี้นะครับ การสุ่มกาชานะ ไม่ได้ตัวที่เราต้องการเลยนะครับ รู้สึกเศร้านะครับ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย สำหรับการทำคลิปต่อไปนะครับ ส่วนตอนนี้นะครับ ขอตัวไปหา อัญมณีแห่งความอุตสาหะก่อนนะครับ อย่างเศร้าเลยนะครับ ผมรู้นะว่าต้องมีเกลือมีได้นะครับ แต่ถ้าเจอแบบนี้ผมก็รู้สึกหมดกำลังใจเหมือนกันนะครับ ลาขอตัวก่อนนะครับ บ๊ายบาย